ชาวโลกทั้งหลายขอสวัสดีชาวโลกทั้งหลายวันนี้อยู่กับฟิลล็อกเกอร์007นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว Add-on นะครับ คือการเพิ่มเติมบางอย่างเข้ามาในเกม Minecraft PE นะครับ ซึ่ง เราก็จะมาพูดกับรถนะครับ ซึ่งเราจะมีรถอยู่2คันนะครับ คันแรกก็คือรถสี แดง และรถสีเหลืองนะครับ ก็จะมีเบรกกับพวงมาลัยด้วยเป็นไงเป็นไง เจ๋งไหมล่ะ ให้คุณถือเบรก เบรกก็จะเป็นชามนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแครอท stick อยู่ที่เหมือนกับมาคาปกติ ก็ขี่ครับ อุ๊ยแหลกเลย คุณก็แค่เปลี่ยนเป็นนี่ครับ แล้วก็เบรกเบรกเบรกยกก่อนอย่าเพิ่งรีบ อุดจี ตกน้ำเลยนะครับ ก็จะขับยากนิดนึงนะเนื่องจากว่ามาครับนะครับ ผมกดของมันไม่ค่อยติดนะครับ จะดูขับอ่อนนิดนึงนะครับผม มันก็ขับยากจริงแหละ มา เยอะเยอะตกอีกนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการใช้แค่ออฟสติ๊กเลย แต่อันนี้จะเร็วกว่ามาก เร็วกว่ามาก แถมก็สามารถใช้วัวแทนได้อีกด้วย ก็อยากรู้นะ ถ้าเล่นในโหมดแบบ Survivor ปกตินะแล้วก็เจอรถอยู่เต็มกลางถนนเลย แล้วผมไม่รู้เรื่องการ drop ของไอเทมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า มันเนี่ยจะdrop ไอเทมที่เป็นเหมือนปกติหรือเปล่า นะครับ มา เพิ่มมาแล้ว ตี คำตอบคือไม่บอกไอเทมนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ มีวัวกับหมูเพื่ออะไรนะมันไม่ drop ไอเทม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของทั้งหมดของบั๊กทั้งหมดที่มีนะครับ ซึ่งถ้าโทรศัพท์คุณไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยขึ้นรถออกมาแล้วอาจจะมีอาการแหลกเล็กน้อยนะก็จะลื่นพรืดเลยนะครับ Let's go let's drive let's drive this life this life โอ้ขับได้ยาวมาก แล้วก็ล่วงกลาว ไปแบบนี้เลย ยิงไปเล่น Survivor อยู่ นะครับผมก็ ในวันนี้เรื่องราวผมก็หมดแล้ว คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเองนะครับ สวัสดีครับหมูแต่มันมากเลยนะ มัน